คือ local quarantine อยู่ที่ราชภัฏซึ่งตอนนั้นตอนนี้ปิดไปแล้วนะ
ถ้าเราใช้โครงสร้างตรงนี้ช่องทางนี้ในการขับเคลื่อน มันจะทำให้ประเด็นนโยบายที่
ดำเนินการในนามของสมัชชาสุขภาพจังหวัดสมุทรปราการตั้งแต่ปีพศและประเด็นการจัดโรคเรื้อรังและวัยรุ่นกับกรณีโรคระบาดใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นจึงเป็น เกิดดิฉันขอเรียนเชิญท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเปิดเวทีสมัชชาสุข
การมีการขับเคลื่อนกันมายาวนานนะคะแล้วก็มีประเด็นต่างๆที่เราได้เล่นกันแล้วก็ขับเคลื่อนกัน ในความพลังภาคีเครือข่ายต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ คนในจังหวัดสมุทรปราการที่เป็นตัวแทนของสู่พื้นที่ตอนนี้ที่สำคัญคือวันนี้เรามานั่งคุยกัน แต่ประเด็นที่เราคิดกันว่าเราจะเล่นนะต่อให้เราคิดสวยหรูอลังการงานสร้างขนาดไหนมันเป็นเพียงแค่ความคิดจะส่งโจทย์ให้สชจังหวัดใช่ไหมประเทศใช่ไหมคะน้อง เราไม่ได้ต้องการแค่นั้นใช่ไหมเราต้องการให้เกิดผลในทางปฏิบัติกับประชาชนในชุมชนใช่ไหมคะ นะคะเพื่อนและสุดท้ายคือการประเมินว่าสิ่งที่เราคิดและสิ่งที่เราทำนั้น
รวมทั้งสำรองอาหารไว้เพื่อประทังชีวิต บางนโยบายที่ไม่สอดคล้องกับ ถึงเวลาแล้วที่ต้องมาร่วมคิดร่วมตัดสินใจ ครอบคลุมพื้นที่ทั้งในเมืองและชนบท โดย
วันที่เราไม่เจอผู้ป่วยเราไม่เจอผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มเติมนะครับของเราก็เสียชีวิตไปห้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือผู้ป่วยเพศชายนะครับแล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ป่วยเพศหญิงมีหลายกรณีที่ ผู้ติดเชื้อ ร่วมอีเวนต์หรือร่วมเหตุการณ์เดียวกันระบาดใหญ่ที่กรุงเทพสองเหตุหลังจากนั้นเนี่ยจะเกิดผู้ป่วยที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับต่อเนื่องภายในชุมชนกุมภาพันธ์นะครับเราเจอผู้ป่วยรายแรกของจังหวัดถ้าจำได้จะเป็นเป็นอุปกรณ์การรักษาเครื่องช่วยหายใจทั้งหมดนะครับของโรงพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชนที่จะรองรับสาน้ำสงกรานต์กันนะครับลดการเดินทางเราโชคดีที่ว่า เรามีการออกค้นหาเยี่ยมบ้านติดตามผู้ที่กลับจากต่างประเทศเข้ารับการกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับโดย กระบวนการของการกักกันใน เอส คิว เอ คิว เนี่ยเป็นการทำที่เราก็จะใช้เป็นสบคของจังหวัดสบคอำเภอนะครับองค์กรที่เรียกว่า อี โอ ซี ปี หกหกสี่นะครับนะ